ถือเป็นอีกหนึ่งพ่อลูกที่น่ารักน่าเอ็นดูเป็นอย่างมาก ที่เรียกได้ว่ามีทั้ง feel bad bad และน่ารักน่าเอ็นดู อย่างเหตุการณ์ล่าสุดที่คุณพ่อสายมาเฟียอย่างดีเจเพชรจ้า ได้หาวิธีการอุ้มลูกแบบที่ไม่เหมือนใคร เรียกได้ว่าไม่ต้องหาอุปกรณ์เสริมให้วุ่นวาย เพราะเมื่อหันมาอีกทีก็เห็นน้องไทก้าลูกชายสุดที่รัก เข้าไปอยู่ในกระเป๋าของคุณพ่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า เรียกได้ว่าน่ารักเป็นอย่างมากสำหรับพ่อลูกคู่นี้ เมื่อแม่นิวเผลอเมื่อไหร่เอาเป็นว่ามีเรื่องให้ฮากันอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าอย่างไรก็ตามดีเจเพชรจ้าก็ถือเป็นคุณพ่อที่น่ารัก และน่าเอ็นดูดูแลครอบครัวได้เป็นอย่างดีเลย